สวัสดีค่ะ ดารากอสซิปมาแล้วค่ะ น่ารัก นาวอวยพรวันเกิดนิว ฟังอายุแล้วอึ้ง แคปชั่นฮามาก นางเอกสาวนาว ทิสานาฏโพสต์อินสตาแกรมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับแฟนหนุ่มนิววงศกร ในวันคล้ายวันเกิดอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ได้แบบอ่านแล้วต้องบอกว่าทั้งซึ้งทั้งขำทั้งน่ารัก โดยสาวนาวบอกว่า Happy Birthday พี่นิวหนึ่งวันกับวันเกิดของคุณเขา ไม่รู้จะอวยพรอะไรแล้ว อวยพรมาทุกปี ห่วงก็แต่สุขภาพกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยแหละ ออกกำลังกายอย่าหักโหมมาก อะไรรุ่นนี้หายากแล้วนะ เอาเป็นว่าขอให้พี่มีความสุขทั้งกายและใจ อายุไม่เคยทำอะไรพี่ได้เลยจริงๆ ไม่รู้คนหรือแวมไพร์ หน้าเด็กอยู่แล้วก็เด็กอีก หนุ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่พี่อยากทำอะไรขอให้สำเร็จตามที่พี่นิวตั้งใจไว้นะ ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์หนูจะอยู่เป็นกำลังใจและเป็นตัวป่วนข้างๆพี่เสมอ เลิฟยู สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่องดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ